วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ในการเสริมดวงนะครับผมในช่วงปีใหม่นะครับ โดยผมจะมีความเชื่อว่าเรามาที่จังหวัดเชียงใหม่ ต้องมาไหว้วัดลอยเคราะห์วัดดับภัยสองวัดนี้เป็นประการแรกเพื่อให้เคราะห์และภัยนั้นหายไป และจึงมาไหว้วัดดวงดีเพื่อให้ดวงนั้นเราดีมากขึ้น ผมเคยมาทำแบบนี้ในทุกๆปี และดวงผมดีจริง ๆ การทำมาค้าขายและสิ่งต่างๆ ไม่ค่อยมีอุปสรรคในเรื่องของความเชื่อนะครับผมทำให้เรานั้นสบายใจมากๆครับ หลังจาก 3 วัดในเบื้องต้นแล้วเราก็เริ่มทยอยไหว้วัดในตามเมืองรอบๆต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระสิงห์ วัดเจดีย์หลวงนะครับผมบอกเลยว่า 2 วัดนี้เป็นวัดคู่บารมีของเมืองจังหวัดเชียงใหม่จริงๆ และสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆ ผมได้มาหลายครั้งแล้วผมรู้สึกแบบประทับใจมากในเมืองเชียงใหม่ว่าสวยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดพันเตาก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ให้เราได้ไปสักการะไปกราบนะครับ วัดโลกโมลีก็สวยครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่เราควรจะไปด้วยครับผม และวัดอุปคุตเชื่อว่าใครที่มาสักการะที่วัดอุปคุตนั้น จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินทองมากมาย และอาจจะเป็นผู้ที่จะบรรลุธรรมในอนาคตด้วยครับผม บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เดี๋ยวเราจะเจาะลึก Exclusive ในคลิปถัดๆไปนะครับผม แล้วก็มาสักการะร5ที่วัดชัยมงคล และวัดยางกวงด้วยนะครับ วัดยางกวงคือที่เริ่มต้นก่อตั้งเมืองเชียงใหม่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเก่าแก่มากๆครับ รวมถึงมาไหว้วัดสวนดอก มาไหว้เจ้านายทางเหนือ บรรพบุรุษทางสายเจ้าล้านนานะครับ แล้วบอกเลยว่าชีวิตท่านจะรุ่งเรืองและโชคลาภดีมากๆครับ อยากให้ทุกท่านได้มา และอย่าลืมสุดท้ายไปวัดพระธาตุดอยคำไปสักการะพระเจ้าทันใจ จะได้รวยทันใจ มีความสุขทันใจ และที่พลาดไม่ได้อีกที่หนึ่งคือ ไปไหว้พระพิฆเนศที่วัดป่าแดดนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ไหว้ปู่แซะย่าแซะซึ่งเป็นยักษ์ที่คุ้มครองพระพุทธศาสนาความเชื่อในทางภาคเหนือ ใครชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ